このまま今日が終わり明日が来れば。
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และอยู่กับพวกเราเหมือนเดิม Countdownkun แล้วก็อยู่กับผมโอตะบอยนั่นเอง
และอยู่กับผมคุง
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกัน
15 อนิเมะใหม่และภาคต่อแนะนำประจำซีซั่น spring ปี 2023 หรือก็คืออนิเมะช่วงเดือนเมษายนนั่นเอง และ EP นี้ก็จะมาเป็น part ที่ 2 แล้วนะ
และสำหรับใครที่ยังไม่ได้โจ๊ะ part แรกก็สามารถไปโจ๊ะกันที่มุมบนขวามือเลย
ขวามือขวามือ
แถมในส่วนของ part ที่ 2 นี้นั้นก็มีอนิเมะแจ่มๆมากมายไม่น้อยไปกว่า part แรกเลย
ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
แล้วก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ไปเขาดาวกันเลยดีกว่าว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้างเฮือ
มาเริ่มกันเลยที่ 15 เลยโอตาบอย
เรื่องที่ 15เนี่ยคือเรื่อง Dr.STONE NEW WORLD นั่นเอง ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นซีซั่นที่ 3 แล้วนะ แล้วก็อยู่ในส่วนของ part ที่ 1 ที่ก็จะผลิตโดย TMS Entertainment และอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเริ่มฉายวันที่ 6 เมษายน ปี 2023 และก็จะเป็นแนวไซไฟประจนภัย ที่พระเอกของเรานั้นก็ฉลาดแน่นอนอย่างไม่ต้องสงสัย และแถมอนิเมะเรื่องนี้ก็สอดแทรกความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ได้อย่างน่าสนใจเฮ้ยมันทำได้ยังไงเนี่ย ส่วนเรื่องราวในภาคแรกนั้นก็จะกล่าวถึงเมื่อโลกของเราเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น ที่ทำให้มนุษย์ทุกคนนั้นกลายเป็นหินแข็งกันหมด จนเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไป 3,700 ปี จนในปี 5,738 ก็ได้มีไอ้หนุ่มหัวผักกาดขาวคนหนึ่งบังเกิดออกมาจากหิน โดยเขาคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าเซนคุ แล้วก็เพื่อนของเขาอีกประมาณสักกระจุ่มหนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็ได้ใช้ความรู้และวิทยาการทางวิทยาศาสตร์ ช่วยในการปลุกคนที่กลายเป็นหินเนี่ยขึ้นมาเพิ่ม โอ้โห มึงเหงาสินะ นอกจากนั้นเขายังสร้างอารยธรรมและเทคโนโลยีของมนุษย์ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วย โอ้โหมันจะเก่งเกินไป ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะที่พระเอกของเรานั้นฉลาด และแถมยังมีนิสัยกวนๆเนี่ยก็แนะนำเลยอนิเมะเรื่องนี้น่าติดตามจริงๆ แถมยังให้ความรู้ด้วย
ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเข้าฉายในบิลิบิลิด้วย
ว้าว
มาต่อกันเรื่องที่ 14
เรื่องที่ 14 เนี่ยคือเรื่อง Isekai One Turn Kill Nee-san นั่นเองนะ หรือชื่อไทยก็คือพี่สาวเจ้าต่างโลก ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเริ่มฉายวันที่ 7 เมษายน ปี 2023 และอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแฟนตาซีต่างโลก comedy ที่อนิเมะเรื่องนี้พระเอกของเรานั้นก็อาจจะไม่ได้เก่งมากมายอะไร แต่พี่สาวของเขาเนี่ยเก่งแน่นอนเลยทีเดียวเชียวแหละ ส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของไอ้หนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอิคุซบะอาซาฮิ โดยเขานั้นได้ประสบอุบัติเหตุระหว่างที่ช่วยเด็ก และดวงจิตของเขาก็ได้ถูกส่งมาในโลกแฟนตาซีซะแล้ว แต่แทนที่มันจะโหดเหมือนกับพระเอกในอนิเมะเรื่องอื่นๆ กลับกลายเป็นว่าเขานั้นมีความสามารถไม่ต่างจากคนธรรมดาเลยทีเดียว โอ้ยสวยจริงๆเลยอาซาฮิ แต่ในขณะที่พี่สาวของเขาผู้ที่หวงแหนน้องชาย ก็รีบตามมาช่วยถึงต่างโลกเลย โอ้โห มาได้ยังไงก่อน ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่ามายะ แต่มายะเธอก็มาว่ะเพราะว่าเธอนั้นมาพร้อมกับพลังที่โกง ซึ่งจะต่างจากน้องชายของเธอ และสองพี่น้องเนี่ยก็พยายามที่จะหาวิธีกลับโลกเดิม แล้วก็ออกไปผจญภัยในโลกนี้ด้วยกัน ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะที่พระเอกของเรานั้นค่อนข้างที่จะธรรมดาอยู่นะ แต่ว่าพี่สาวของเขาเนี่ย ดูดูไปก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ก็น่าติดตามจริงๆเลยสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ย <laughs>
มาต่อกันเรื่องที่ 13 กันเลย
เรื่องที่ 13นั่นก็คือมัชศึกโลกเวทมนต์คนพลังกล้าม ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเริ่มฉายวันที่ 7 เมษายน ปี 2023 แล้วก็จะเป็นแนวแฟนตาซีแอคชั่นคอมเมดี้ที่จะผลิตโดย A1 Picture และก็ต้องบอกเลยว่าน่าจะคุณภาพอยู่ แถมอนิเมะเรื่องนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวพระเอกเก่ง และเขาก็ยังเป็นคนซื่อๆ อีกทั้งยังกล้ามโตอีกต่างหากเฮ้ยและเขาก็ยังขึ้นชื่อว่าเป็นไซตามะแห่งโลกฮอกวอตส์ส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะกล่าวถึงโลกที่ทุกคนนั้นสามารถใช้เวทมนต์ได้ แต่ก็ยังมีไอ้หนุ่มคนหนึ่งที่เขานั้นไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ โดยเขานั้นก็อาศัยอยู่กับปู่ หรือว่าตาวะ แล้วตกลงมึงเป็นใครกันแน่เนี่ย และไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่ามัช เขานั้นก็ได้ฝึกฝนกล้ามเนื้อจนแข็งแกร่งพอที่จะรับมือกับเวทมนต์ได้สบาย จนมีวันหนึ่งไอ้มัชของเราเนี่ยเขาก็ได้ไปมีประเด็นเข้า เนื่องจากว่าเขานั้นไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ เพราะในโลกใบนี้คนที่ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้นั้นมันไม่สมควรมีชีวิตอยู่ มึงอยู่มาได้ยังไงเนี่ย มึงสมควรแล้วเหรอ ฮะไอ้มัช มันก็เลยทำให้เขานั้นต้องพิสูจน์ตัวเองโดยการเข้าเรียนโรงเรียนเวทมนต์ และยังต้องมุ่งสู่ระดับท็อปของโรงเรียนอีกต่างหาก ด้วยพละกำลังของเขาที่ฝึกฝนมาเป็นปีๆ โดยโลกเวทมนต์แห่งนี้เนี่ยจะสามารถสังเกตคนที่สามารถใช้เวทมนต์ได้จากปานที่เป็นขีดๆที่หน้า ยิ่งถ้ามีขีดเยอะเนี่ยพลังเวทของเขานั้นจะแข็งแกร่ง แต่ไอ้มัชของเราเนี่ยมันไม่มีไง มัน no ปาน แต่ก็จะมีพลังกล้ามของเขาที่จะมาทดแทนกับพลังเวทที่หายไป ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแอคชั่นที่มีความกาวรวมอยู่ด้วย แถมก็ยังเกี่ยวกับโรงเรียนเวทมนต์อีกนะสำหรับมุ้ยศึกโลกเวทมนต์คนพลังกล้าม เฮ้ยมันมัดไม่ใช่หรอวะ
อนิเมะเรื่องนี้ก็จะสามารถหารับชมได้ใน Prime Video และ Ani-One Thailand มาต่อกันเรื่องที่ 12 กันเลยดีกว่า
เรื่องที่ 12 เนี่ยคือเรื่อง Tonikaku Kawaii นั่นเองนะ หรือชื่อไทยก็คือจะยังไงภรรยาของผมก็น่ารัก ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นจากภาคที่ 2 ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเริ่มฉายในวันที่ 8 เมษายน ปี 2023 ก็สำหรับใครที่รอคอยภาคต่อของอนิเมะเรื่องนี้ที่ก็จะรู้กันอยู่ว่าทำร้ายคนโสดมากแค่ไหนจากภาคที่แล้วเหี้ยเพราะเนื่องจากว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแนว love comedy ส่วนเรื่องราวในภาคแรกนั้นก็เป็นเรื่องของหนุ่มนักเรียนหัวเกรียนที่มีชื่อว่ายูซากินาสะ โดยในระหว่างที่เขาเดินต๊อกแต๊กอยู่นั้นเนี่ยตาของเขาก็ได้ไปบ้ากับสาวสวยคนหนึ่งคือมึงมุ่งและไอนาสะ แต่ว่าตาของเขาเนี่ยก็ได้มองแต่สาวจนไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยมีรถบรรทุกจะมาชนเขา และก็ตุ้มเขาก็รอดมาได้ด้วยเหตุผลบางอย่าง แต่คือตัวมันเนี่ยก็จะตายอยู่แล้ว มันก็ยังอุตส่าห์ที่จะไปสารภาพรักกับสาวที่มันเล็งเอาไว้ก่อนหน้านี้ และผู้สาวคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าสึคาสะ แถมเธอก็ยังตกลงที่จะยอมแต่งงานด้วย จนเมื่อไอนาสะเนี่ยอายุ 18 ขวบละสึคาสะก็ได้ปรากฏตัวที่บ้านของเขาอีกครั้ง แล้วก็จดทะเบียนสมรสกันเลย คือจะจัดกันแล้วอะ
โอ้ยยัง นั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวระหว่างคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง และภาคแรกก็สามารถหารับชมได้ใน Bilibili รวมถึงภาค 2 ด้วย
แต่ว่าในส่วนของภาคที่ 2 นั้นจะยังหวานเหมือนภาคแรกไหม หรือว่าจะหวานกว่า หรือว่าจะปวดตับกันไปคนละหน่วย ก็ต้องรอติดตามชมกันไป
มาต่อกันเรื่องที่ 11 กันเลย
เรื่องที่ 11 เนี่ยคือเรื่อง Megami no Cafe Terrace นั่นเองนะ หรือชื่อไทยก็คือคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเริ่มฉายในวันที่ 7 เมษายน ปี 2023 ที่จะผลิตโดยเทสึกะโปรดักชั่นส์และก็ยังเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้อีกด้วย แถมก็ยังดูเหมือนว่าจะมีความฮาเร็มด้วยนะ ส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของหนุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยโตเกียว โดยเขาคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าคาซึคาเบะฮายาโตะที่เขานั้นก็จะได้กลับมาที่บ้านเกิดหลังจากที่คุณย่าเขาเสียไป และที่บ้านเกิดของเขาเขาก็ได้พบกับสาวทั้ง 5 คนโอ้และพวกเธอนั้นก็เป็นพนักงานของร้านคาเฟ่ของคุณย่าเขา โอ้โห คุณย่านั้นทิ้งมรดกกองโตเอาไว้ ถึงแม้ว่าฮายาโตะในตอนแรกเนี่ยเขาตั้งใจที่จะทุบร้านทิ้ง แต่พอเมื่อเขาเข้าใจแล้วว่าคุณย่าของเขาเนี่ยต้องการที่จะสื่ออะไร ไอฮายาโตะของเราเนี่ยมันก็เลยเปิดร้านคาเฟ่นี้ต่อไป แถมมันก็ยังใช้ชีวิตอยู่กับสาวๆทั้ง 5 คน แล้วก็จะจัดกันแล้ว ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่จะมีความฮาเร็ม แถมก็จะมีฉาก service อยู่บ้าง แถมคุณย่าของฮายาโตะเขาก็เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเลยนะ มึงไหว้เขาไส้ฮายาโตะเหี้ย
อนิเมะเรื่องนี้ก็จะสามารถหารับชมได้ใน Crunchyroll ที่ก็จะยังไม่มีเป็นซับไทย แต่ก็จะมีเป็นซับอังกฤษแทน มาถึงก็เรื่องที่ 10 แล้ว
เรื่องที่ 10 เนี่ยคือเรื่อง Otonari ni Ginga นั่นเอง ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเริ่มฉายในวันที่ 9 เมษายน ปี 2023 ที่ก็จะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่นางเอกของเรานั้นโอ้โห น่ารักใช้ได้เลยเนี่ย ส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหนุ่มวัย 23 ขวบ ซึ่งเขานั้นก็ได้เสียพ่อไป โดยเขาคนนี้ก็มีชื่อว่าคุกะอิจิโร่ และแถมเขาคนนี้เนี่ยก็ทำงานเป็นนักเขียนมังงะแนวโชโจ เพื่อที่จะหาเลี้ยงน้องอีกตั้ง 2 คนเฮ้ย แล้วมันก็แน่นอนว่าการที่เขานั้นเป็นนักเขียนมังงะเนี่ยทำงานคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ไหวอะเนาะเขาก็เลยต้องหาผู้ช่วยคนใหม่ แล้วก็ได้ผู้ช่วยสาวสุดสวยวัย 19 ขวบ และเธอคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าโกชิกิชิโอริ ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นสาวปริศนาที่ชอบผลงานเขาเป็นอย่างมาก และแถมมีฝีมือด้านผู้ช่วย แต่ประเด็นเลยนะ เธอก็ดันบอกว่าเธอนั้นเป็นเจ้าหญิงของอาณาจักรแห่งหนึ่งที่มาจากอวกาศ โอ้โหกูว่าหนักแล้ว แต่พอดูในตัวอย่างเท่านั้นแหละ เฮ้ย มันจริงเหรอวะเนี่ย อนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะที่น่าติดตาม เพราะว่านอกจากจะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้แล้ว ตัวนางเอกของเรานั้นก็ดูเหมือนว่าจะมีปริศนาบางอย่างด้วย และแถมฉากหวานน่ารักน่ารักเนี่ยก็จะมีให้เห็นกันไปเลย
ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะฉายใน Bilibili และช่อง YouTube Ani-One Thailand มาต่อกันเรื่องที่ 9 เลโอตาบอย
เรื่องที่ 9 เนี่ยคือเรื่อง Isekai Shoukan wa Nidome Desu นั่นเอง ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเริ่มฉายวันที่ 9 เมษายน ปี 2023 แล้วก็ยังเป็นแนวแฟนตาซีต่างโลกที่พระเอกของเรานั้นก็จะเก่ง แล้วก็จะออกแนวฮาเร็มด้วยนะ แถมยังมีสาวๆนั้นรอคอยเขาอยู่ ส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของชายที่ถูกอัญเชิญไปโลกแฟนตาซีครั้งหนึ่งแล้ว โดยเขาคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าเซตซึ แถมเขาก็ได้ออกไปผจญภัยจนกลายเป็นผู้กล้าที่มีชื่อเสียง แล้วก็ช่วยโลกใบนั้นไว้ แต่เขาก็ดันพลาดท่าโดนกับดักจนทำให้เขานั้นถูกส่งกลับญี่ปุ่นในร่างของเด็กทารกเฮ้ยควาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปร่วม 16 ปีในช่วงวัยมัธยม เขาที่ใช้ชีวิตแบบมืดมนก็ได้ถูกเรียกกลับมาที่ต่างโลกอีกครั้ง ในขณะที่เพื่อนของเขานั้นก็ร้องโอดโอยว่าโอ๊ยกูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แต่ไอ้บักหำเซ็ตสื่อของเราเนี่ยมันก็นั่งยิ้มไม่รู้จะอมยิ้มอะไร ยิ้มกุ้มกิ่มอีกต่างหากหรือว่าเพราะว่ามันรู้ว่าในโลกนั้นเนี่ยมันมีสาวๆรอคอยการกลับไปของเขาอยู่ โอ้โห นี่มันกัดจะพังงาดเต็มที่เลยสินะ แต่ในความซวยของเขานั้นก็คือการที่เขากลับมาต่างโลกครั้งนี้เนี่ยมันมีปัญหาใหม่รอคอยเขาอยู่ และก็แน่นอนว่าสำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวต่างโลกพระเอกเก่งเนี่ยก็รอคอยเรื่องนี้เลยนะไม่ควรพลาด แถมสาวๆเนี่ยก็แน่นอนว่าจัดเต็มเด็ดๆทั้งนั้น
ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะสามารถหารับชมได้ใน Bilibili ด้วยนะ มาถึงเรื่องที่ 8 แล้ว
เรื่องที่ 8นะคือเรื่อง Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury นั่นเอง ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะมาในซีซั่นที่ 2 แล้วนะ หรือชื่อไทยก็คือ Mobile Suit Gundam แม่มดจากดาวพุธ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเริ่มฉายวันที่ 9 เมษายนปี 2023 ที่อนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแอคชั่นไซไฟสำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวขับหุ่นยนต์หรือว่าชอบกันดั้มอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเลยนะสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ แถมอนิเมะเรื่องนี้ก็ยังมีตัวละครหลักเป็นตัวละครหญิงอีกต่างหากโอ้โหแจ่มจริง และอนิเมะเรื่องนี้ก็จะผลิตโดยสตูดิโอ Sunrise ส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องในโลกที่เทคโนโลยีทางการแพทย์นั้น ถูกพัฒนาเพื่อที่จะช่วยให้คนสามารถเชื่อมต่อกับเครื่องจักรได้ และใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่สูญเสียอวัยวะ แต่พอเมื่อถูกนำมาใช้ในการพัฒนา mobile suit เพื่อการทหารในชื่อว่ากันดั้มมันเลยทำให้ผู้ทดลองนั้นต้องล้มป่วย และก็มีบางส่วนนี่ถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะ โอ้โหทำไปได้ และมันก็แน่นอนว่ามันก็จะเกิดกระแสต่อต้านถึงจริยธรรม ว่าเอาคนเนี่ยมาทดลองได้ยังไงอ่ะมันฆ่ากันในยานอย่างนี้เลยเหรอมันทำได้ลงคอนะไอสัตว์นั่นเลยทำให้ไปสู่คำสั่งยุติการทดลองที่อันตรายนี้ แล้วเขาก็สั่งเก็บทั้งยานเลยแม่งเฮ้ยโหโหดร้ายอีกแล้วอะแทนที่จะสั่งปิดให้ดีให้คนเขาเก็บของออกมาก่อนไม่นั่นเสือกเอาปืนเข้าไปคุยด้วย แล้วก็จะเป็นเรื่องราวของน้องซูเลตต้าลูกสาวของนักบินทดสอบกันดั้มที่วันเกิดของน้องอายุ 4 ขวบเนี่ยก็ตรงกับเหตุการณ์ที่นี่พอดีแจ็คพอตแต่ถึงแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายอย่างนี้ขึ้นเนี่ยน้องกับแม่ของเขาก็สามารถเอาชีวิตรอดออกมาได้ และน้องซูเลตต้าก็ได้ย้ายเข้ามาเรียนในโรงเรียนที่สอนเกี่ยวกับ mobile suit ที่การตัดสินข้อขัดแย้งในโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยก็จะตัดสินโดยการท้าดวลหุ่นชนหุ่น แถมน้องก็ได้ย้ายเข้ามาในฐานะผู้ที่มาจากดาวพุธส่วนเรื่องราวนี่จะเป็นยังไงต่อไปในซีซั่นที่ 2 นี่พี่บ่าวก็เอาใจช่วยนะ ขอให้ร้อยแรงนะ อนิเมะเรื่องนี้ก็เหมาะสำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวไซไฟที่ก็จะมีความเป็นยูริอยู่บ้าง และฉากต่อสู้เนี่ยก็แน่นอนว่าเอฟเฟกต์สวยงามตระการตาจริงๆ นอกจากนั้นเนี่ยน้องซูเรต้าของเราก็จะมีนิสัยที่ใสซื่อไร้เดียงสา
ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะสามารถหารับชมได้ใน Ani-One Thailand Bilibili แล้วก็ Netflix มาต่อกันเรื่องที่ 7 เลยโอตาบอย
เรื่องที่7เนี่ยคือเรื่องคิเมซุโนะยาอิบะคาตานะคาจิไซโตเฮนนั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือดาบพิฆาตอสูรหมู่บ้านช่างตีดาบอันนี้ก็จะเป็นซีซั่นที่3และยังมีอีกชื่อหนึ่งนั่นก็คือนักดาบหัวบักกับภารกิจตามล่าไมเคิลแจ็คสันตอนหนุ่มซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเริ่มฉายในวันที่10เมษายนปี2023ที่ก็แน่นอนว่าจะผลิตโดย UFO Table หรือก็คือ UFO Table นั่นเองที่ก็จะรับประกันความอลังการของเอฟเฟกต์เนี่ยคือไฟเป็นไฟน้ำเป็นน้ำแล้วก็สายฟ้านี่มึงมาเป็นเส้นๆว่ะส่วนเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับการที่พระเอกของเรานั้นต้องการที่จะทำให้น้องสาวของเขาที่เป็นอสูรอยู่กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งโดยเขานั้นก็ได้สมัครไปเป็นนักล่าอสูรที่ก็จะมีสมาชิกที่เป็นเสาหลักห่ามๆอยู่ประมาณ9คนส่วนเรื่องราวในภาคหมู่บ้านช่างตีดาบนี้นั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่หลังจากพวกพระเอกได้พักฟื้นจากศึกใหญ่ที่เขาเพิ่งเผชิญไปทันจิโร่หรือว่าพระเอกของเราเนี่ยก็ต้องเดินทางไปซ่อมดาบของเขาที่หมู่บ้านของช่างตีดาบที่ก็จะมีอสูรข้างขึ้นตั้ง2ตนได้มุ่งหน้าไปที่นั่นด้วย
อนิเมะเรื่องนี้ก็จะสามารถหารับชมได้ใน Bilibili iQIYI Prime Video แล้วก็ 2ID แล้วผมก็เชื่อว่าในอนาคต Netflix ก็น่าจะประกาศด้วย อะไรกันเนี่ยมากันถึงเรื่องที่ 6 แล้ว
เรื่องที่6เนี่ยคือเรื่องคาโนโจกะโคชาคุเตะนั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือเลเลียนาพระเอกของฉันเป็นท่านดยุกนี่มึงชื่อเรื่องหรือประโยคบอกเล่าให้กูทราบอีกแล้วเนี่ยซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเริ่มฉายในวันที่10เมษายนปี2023แล้วก็จะเป็นแนวโรแมนติกแฟนตาซีต่างโลกแล้วก็เป็นอีกเรื่องนึงเลยนะที่ตัวละครเอกของเรานั้นเป็นผู้หญิงแถมอนิเมะเรื่องนี้ก็มีต้นแบบมาจากมังฮวาส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของนักเรียนเตรียมสอบธรรมดาที่เธอคนนี้นั้นมีชื่อว่าปักอึนฮาส่วนในเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยก็จะใช้ชื่อว่าลิงโกะที่เธอนั้นโดนชายปริศนาผลักตกจากดาดฟ้าแต่พอเมื่อเธอนั้นตื่นขึ้นมาเนี่ยก็พบว่าตัวเองทะลุเข้ามาอยู่ในโลกของนิยายและกลายเป็นเลเลียนาลูกสาวคนโตของตระกูลร่ำรวยว้าวรวยเฉยแต่ปัญหาก็คือเรลีน่าคนนี้เนี่ยดันเป็นแค่ตัวประกอบที่ก็จะถูกฆ่าตั้งแต่ต้นเรื่องโอ้โหแจ็คพอตอีกละมันก็ทำให้เธอนั้นต้องหาวิธีที่จะมีชีวิตรอดต่อไปส่วนใครที่อยากจะรู้เนื้อเรื่องเพราะว่าทนไม่ไหวแล้วเนี่ยก็สามารถหาอ่านได้ใน V-Comics
ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะสามารถหารับชมได้ใน Bilibili มาต่อกันเรื่องที่ 5
เรื่องที่5เนี่ยคือเรื่อง Dead Mount Death Play นั่นเอง ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเริ่มฉายวันที่ 10 เมษายน ปี 2023 และอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซีที่ก็จะแบ่งเป็น 2 part ที่พระเอกของเรานั้นก็เป็นผู้ที่มาจากต่างโลก แถมอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวพระเอกเก่งที่มีความ dark จะไม่ให้ dark ได้ไงอะมาถึงมันโดนเจียนคอไปแล้ว ส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของเทพแห่งซากศพ และเป็นอดีต necromancer ผู้ที่จะแข็งแกร่งแล้วก็จะแพ้พ่าย แพ้ผายที่อะไรพ่ายแพ้ต่อพวกศาสนจักรแต่เขาก็ได้ใช้เวทมนต์เกิดใหม่และฟื้นขึ้นมาในร่างของชิโนมิยะพอลกาเป็นหนุ่มลูกครึ่งญี่ปุ่นและปัจจุบันเนี่ยก็เพิ่งถูกปาดคอไปโดยนักฆ่าสาวที่มีชื่อว่ามิซากิและหลังจากที่เขาได้ปลุกความฮึกเหิมพลัง necromancer ที่อยู่ในตัวเขาขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเลยทำให้เขานั้นต้องมาพัวพันกับพวกองค์กรลับในญี่ปุ่นและเรื่องราวของพระเอกนั้นจะเป็นยังไงต่อไปก็รอติดตามชมใน Dead Mount Death Play part ที่ 1 เป็นยังไงไม่รู้แต่มาตอนแรกนี่ก็คือเต็มคำ
ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะสามารถหารับชมได้ใน Ani-One Thailand ใน YouTube แล้วก็ Bilibili ไปต่อกันได้ที่ 4 กันเลย
เรื่องที่ 4 นั่นก็คือเรื่อง Kimi wa Houkago Insomnia นั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือถ้านอนไม่หลับไปนับดาวกันไหมซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเริ่มฉายที่ญี่ปุ่นในวันที่ 10 เมษายน ปี 2023 ที่จะผลิตโดยสตูดิโอไรเดนฟิล์มที่ก็แน่นอนว่าอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวโรแมนติกส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของเด็กหนุ่มมัธยมปลายที่เขานั้นไม่ค่อยสุงสิงกับใครวะเพราะว่าเขานั้นเป็นโรคนอนไม่หลับและหนุ่มคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่านากามิจนกระทั่งเขาก็ได้พบกับความลับของหญิงสาวที่สุดแสนจะร่าเริงและเธอคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าอิซากิที่แท้จริงแล้วนั้นเธอก็เป็นโรคนอนไม่หลับเหมือนกันว่ะโอ้โหพอกันเลยโดยทั้งคู่นั้นก็ได้ใช้เวลาแลกเปลี่ยนปัญหาที่เกิดจากโลกนี้ด้วยกันโอ้โหปรึกษากันเองซะละและสถานที่ก็เป็นที่หอดูดาวของโรงเรียนซึ่งเป็นสถานที่ที่ทำให้พวกเขานั้นสามารถหลับได้โดยไร้กังวลและเรื่องราวความสัมพันธ์ที่เริ่มจากการนอนไม่หลับก็ค่อยๆเติบโตกลายเป็นความรักโอ้กูว่าแล้วแม่งเอ้ย
แล้วมึงเดือดร้อนอะไรกับเขาเนี่ย
เฮ้ยมันก็เรื่องของกูอ่ะอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นแนวโรแมนติกอีกเรื่องหนึ่งเลยนะที่น่าติดตาม
มาต่อกันเลยที่ 3 กันเลย
เรื่องที่3เนี่ยคือเรื่องโอชิโนโกะหรือชื่อไทยก็คือเกิดใหม่เป็นลูกโอชิซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเริ่มฉายวันที่ 12 เมษายน ปี 2023 และอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวดราม่าที่จะเกี่ยวกับไอดอลที่จะผลิตโดยสตูดิโอโดกาโคโบที่ตอนแรกนั้นก็จะฉายแบบเบิ่มๆไปเลย 90 นาทีส่วนใครที่ชอบอนิเมะแนวดราม่าอยู่แล้วก็น่าจะถูกใจกันไปส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องคุณหมอคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโกโร่โดยเขานั้นก็เป็นแฟนคลับไอดอลสาวชื่อดังและเธอคนนี้ก็มีชื่อว่าโฮชิโนะไอแต่มีอยู่มาวันหนึ่งเขาก็ต้องมาดูแลเธอที่ตั้งท้องโดยข่าวที่ว่าเธอตั้งท้องนั้นมันก็ต้องปิดข่าวไม่ให้ผู้คนรู้จนในวันที่จะคลอดคุณหมอโกโร่ของเรานั้นก็ถูกฆ่าโดยพวก stalker และเขาก็ได้เกิดใหม่กลายเป็นหนึ่งในลูกฝาแฝดของไอและหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนั้นมันก็ทำให้เขาต้องมาเกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงตามแม่ของเขาโดยอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะที่หลายๆคนนั้นรอคอยและก็แน่นอนว่าลายเส้นนี้ก็สุดยอดจริงๆอ่ะ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สามารถหารับชมได้ใน Bilibili และ Ani-One Thailand มาต่อกันเรื่องรองสุดท้ายและเรื่องที่2
เรื่องที่2นั่นคือเรื่องซูซูเมะโนโทจิมารินั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือการผนึกประตูของซูซูเมะอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นอนิเมะ movie ที่จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ซึ่งก็จะเริ่มฉายในวันที่ 13 เมษายน ปี 2023 และก็แน่นอนว่าอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งของอาจารย์มาโคโตะชินไคที่ก็จะเป็นผู้สร้างจักรวาลอนิเมะแห่งภัยพิบัติชิบหายกันหมดเช่นอนิเมะที่ใครหลายๆคนเนี่ยก็รู้จักกันดีอย่าง Your Name และ Weathering with You โดยทั้งหมดนี้นั้นก็จะเป็นอนิเมะแนวโรแมนติกดราม่าทั้งนั้นส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของสาวในเมืองคิวชูและเธอคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าซูซูเมะจนมีวันหนึ่งในขณะที่เธอนั้นกำลังเดินไปโรงเรียนเธอก็ได้พบกับชายหนุ่มและประเด็นคือมันหล่อด้วยและชายหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเขานั้นกำลังตามหาประตูอยู่นั่นก็เป็นเหตุที่ทำให้เธอนั้นต้องไปยังกองซากปรักหักพังกลางภูเขาแต่สิ่งที่รอคอยเธออยู่นั้นก็เป็นเพียงประตูสีขาวที่โคตรจะเก่าและด้วยพลังงานบางอย่างเนี่ยมันก็ทำให้ซูซูเมะนั้นเอื้อมมือไปหาประตูบานนั้นและนั่นมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะแล้วก็จะเป็นเรื่องราวการออกเดินทางของซูซูเมะเพื่อที่จะล็อกประตูปริศนาที่มีอยู่มากมายทั่วญี่ปุ่นก่อนที่ความชิบหายเนี่ยจะมาเยือนก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวโรแมนติกที่ก็จะเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติและก็ติดตามผลงานของอาจารย์มาโคโตะชินไคเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงเลยนะที่ไม่ควรพลาดแถมเพลงประกอบเนี่ยก็เพราะจริงๆโอ้ยสุด
มาถึงกันเรื่องสุดท้ายและเรื่องที่1
เรื่องที่หนึ่งนะคือเรื่องนิเอฮิเมโตะเคโมโนโนโอนั่นเองหรือชื่อไทยก็คือเจ้าหญิงผู้เสียสละกับราชาอสูรซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเริ่มฉายวันที่ 19 เมษายน ปี 2023 และแน่นอนว่าอนิเมะเรื่องนี้ก็น่าจะเอาใจสำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวโรแมนติกที่พระเอกของเรานั้นก็ไม่ใช่มนุษย์แถมดูเหมือนว่าอนิเมะเรื่องนี้ก็จะมีความดราม่าอยู่บ้างส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของหญิงสาวที่ถูกนำมาถวายเป็นเครื่องสังเวยอันดับที่ 99 ให้กับราชาปีศาจและเธอคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าซาริฟีถึงแม้ว่าราชาปีศาจเนี่ยเขาจะทำท่าทางน่ากลัวดุเห่าด้วยไป2ทีแต่เธอนั้นก็กลับไม่กลัวเขาเลยแม้แต่นิดเดียวเลยทำให้ราชาปีศาจเนี่ยสนใจในตัวเธอเลยตัดสินใจที่จะเลือกเธอเป็นเจ้าสาวแทนการบูชายัญโอ้โหมึงชัดละไอ้นี่มุ่งอีกคนก็แหมนางเอกนี่น่ารักขนาดนี้เนี่ยจะให้พี่ทำยังไง
และอนิเมะเรื่องนี้ก็จะสามารถหารับชมได้ในบิลิบิลิ ไหนๆก็มากันขนาดนี้แล้วมาดูเรื่องแถมกันหน่อยดีกว่า
เรื่องแถมเนี่ยคือเรื่องยาฮารินั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือกะแล้วชีวิตรักวัยรุ่นของผมมันต้องไม่สดใสเลยสักนิดที่อนิเมะเรื่องนี้นั้นก็จะฉายจบไปแล้วทั้ง3ภาคที่รอบนี้นั้นเขาก็จะมาเป็น OVA ในส่วนของภาคที่3หรือก็คือจะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่จบภาค3ไปแล้วนั่นเองซึ่งในตอนพิเศษนี้นั้นก็จะวางขายพร้อมกับเกม Play 4 และก็ Switch ในวันที่ 27 เมษายน ปี 2023 ที่ญี่ปุ่นและส่วนของพี่ไทยนั้นจะมีกับเขาบ้างไหมเนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนวโรแมนติกคอมเมดี้ในรั้วโรงเรียนที่จะมีความดราม่านิดหน่อยที่พระเอกของเรานั้นก็เป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยสุงสิงกับใครแล้วก็ไม่สนโลกแถมยังขวางโลกอีกต่างหากแถมจริงๆแล้วเขาก็สนแหละแล้วก็แคร์ด้วยมันหลอกพี่ไม่ได้หรอกน้อง
และในส่วนของ 3 ภาคแรกก็สามารถหาดูได้ในไอฉีอีและบิลิบิลิวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
Happy Birthday.